สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ทำกิมจิน้ำ เพื่อเตรียมเตรียมงาน เตรียมงานที่ ที่เตรียมไว้ได้ก่อน เพราะว่าต้องเตรียมงานคนเดียว อันไหนที่ว่าทำไว้ได้ก่อนสองสามวันเราก็ทำไว้ นี่ทำกิมจิน้ำ ทำกิมจิน้ำกว่าเขาจะเปรี้ยวได้ที่ ก็ถึงวันไหว้พอดี วันไหว้ วันจากไปของพ่อสามี เดือนสิบสองวันที่ห้าที่ห้าธันวานั่นแหละ ไหว้วันนั้นแหละไหว้วันนั้นเสร็จแล้วก็ รออีกสัก ไม่ถึงเดือนเดี๋ยวก็ไหว้ วันจากไปของแม่สามีอีก วันนี้ก็เลยทำกิมจิน้ำให้เพื่อนๆดู อันนี้ผักกาดขาวแล้วก็ หัว หัวไชเท้าผักกาดขาวหัวไชเท้า ก็เอามาโรยเกลือไว้ก่อน เอามาโรยเกลือไว้ก่อน แล้วเราก็ปรุงปรุงน้ำเนี่ยปรุงน้ำเขาปรุงน้ำก็คือ ตำตำกระเทียมตำกระเทียมใส่แล้วก็ใส่ ขิงนิดๆหน่อยๆพอได้กลิ่นนิดเดียว แล้วก็ใส่เกลือใส่น้ำตาลนิดหน่อย ก็ ถ้าอยากใส่ผงอร่อยก็ใส่นิดหน่อย ถ้าเกิดไม่ใส่ก็ไม่เป็นไร ใส่น้ำตาลนิดหน่อย แล้วก็ใส่เกลือเยอะๆ แล้วก็ถ้าอยากให้เปรี้ยวเร็วก็เหยาะ นั่นเหยาะสารส้มเหยาะเหยาะ น้ำส้มสายชูนิดหน่อยอย่างเงี้ย เหยาะเหยาะใส่ไอ้หัวไชเท้าเพราะหัวไชเท้าแข็งเขาหนา เขาจะเปรี้ยวยาก ก็ เหยาะใส่แล้วก็คลุกไว้ทิ้งไว้สักห้านาทีแล้วเราก็เอามาผสมกับผักกาด แล้วก็เทน้ำที่เราปรุง ที่เราปรุงลงไปแล้วก็แช่ไว้แบบนี้เพื่อนๆแช่ไว้แบบนี้แล้วมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยก็คือ กิมจิน้ำเขาจะกินทั้ง กินทั้งกากแล้วก็กินทั้งน้ำอันนี้ก็เลยทำให้ดูเพื่อนๆเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราก็เอามาเทใส่กระปุก เทใส่กระปุกแล้วก็ทิ้งไว้ ก็ทิ้งไว้หนึ่งคืน คืนต่อมาเราก็เอาใส่อ่า เอาใส่นะเอาใส่ตู้เย็นไว้เลยเพื่อนๆไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเปรี้ยวเกินไป เราก็เอาใส่ตู้เย็นไว้เลยทีนี้พอเราจะกินนะน้ำก็จะเปรี้ยวๆนิดนึงแล้วก็รส กลมกล่อมก็คือเราต้องปรุงน้ำให้กลมกล่อมใส่เกลือนิดหน่อยใส่น้ำตาลนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ให้เขากลมกล่อมก็คือแบบเปรี้ยวๆถ้าเกิดว่าหน้าร้อนเนี่ยดีเลยหน้าร้อนนี่ดีเลยกิน เอาออกจากตู้เย็นมาก็เปรี้ยวๆนิดหน่อยเปรี้ยวๆเค็มๆแล้วก็ กิน อย่างเงี้ยก็ชื่นใจอ่ะเพื่อนๆนั่นแหละ ถ้าเกิดว่าอยากปรุงรสให้พิสดารหน่อยเราก็ไปซื้อ น้ำสไปซ์อะไรอย่างเงี้ยเอามาเทใส่รสชาติก็จะเปลี่ยนไปเพื่อนๆแล้วแต่เราต้องการรสแบบไหนอันนี้แค่ใส่เกลือแล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยแค่นั้นเองเพื่อที่จะให้เขาเปรี้ยวแล้วเราก็จะกิน กินทั้งกากกินทั้งน้ำ ก็ถึงวันไหว้ก็ ก็เอาแค่เนี้ยเอาแค่ถ้วยเดียวนี่แหละที่เหลือก็แขกกินญาติพี่น้องปกติปกติลูกสาวเขาจะไม่มาเขาเขาจะไม่มาไหว้วัน ที่บ้านเขาหรอกเขาจะไปไหว้บ้านสามีแต่บ้านนี้พิสดารบ้านสามีไม่ไป <laughs> วิ่งมาไหว้แต่ที่บ้านตัวเองเนี่ยมากันหมดเลย ก็เลยต้องใช้เวลาสามวันอะ ไหว้วันเดียวแต่ใช้เวลาสามวันทั้งเข้ามา แล้วตอนกลางคืนแล้วก็ ไหว้แล้วตอนเช้าก็กินสองมื้อแล้วก็กลับ เตรียมของนั้นก็ ลูกสะใภ้เตรียมคนเดียวเตรียมคนเดียวทุกอย่าง หรือทั้งอาหารการกินแต่ถ้าเกิด ลูกสาวถ้าเกิดลูกสาวเขามีน้ำใจเขาไม่ช่วยแต่เขาไม่ช่วย เขาไม่ช่วยเขามาว่าอย่างเดียวเขามาเล่นอย่างเดียวแล้วเขาก็ มาเยี่ยมมาเยือนแล้วเขาก็กลับเนี่ยปกติเขาไม่มาก็ก็ได้เพราะว่าต้องไป หน้าที่ของลูกสะใภ้ต้องไปบ้านไหว้บ้านสามีแต่แต่พวกนี้ก็ไม่ไป <coughs> พวกนี้ก็ไม่ไปก็เลยวิ่งมาไหว้บ้านตัวเองชดเชย เนี่ยก็เลยเอามาให้ดูแค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆช่วงนี้ยุ่งมากเลยกับเรื่องครอบครัว เพราะฉะนั้นคลิปไม่ได้ทำลงมากมายไลฟ์สดก็ไม่ได้ไลฟ์สดเดี๋ยวมีเวลาแล้วเขาค่อยเริ่มทำใหม่แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ